ายสุดลึกล้ำคำง่าย
จุบุนะ มาอยู่กับเกม TAG นะ ไม่รู้ว่าเรียกถูกเปล่านะแต่จะเรียกว่า TAG นะ แต่ผมจะเรียกว่าอะไรผมก็จะเรียกว่า TAG นะถึงเกมมันจะไม่ได้ชื่อว่า TAG ผมก็จะเรียกว่า TAG นะผมอ่านมันว่า TAG นะ ยังไงมันก็จะชื่อว่า TAG นะโอเคอะเริ่มมา now loading นะ โหตัวเกม สุดยอด จิ๋ม อ๋อนี่สีเขียวคือกระโดดนะเชื่อ นะ โอเคนะ จะอะไรเนี่ย กระโดดเหรอ อ๋อ จะผมดับ professional ดับมืออาชีพนะ เกมนี้เล่นเคลียร์มาแล้ว ผมดับเทพมาเกมนี้ ดับ ผม อะไรวะผมดับเทพมาเกมนี้จริงๆอะ เคลียร์มาหมดทุกด่านแล้วฮะ สงสัยไม่เชื่อสิท่า เดี๋ยวก็รู้ว่าผมเทพยังไง เฮ้ย ทำไม มัน ทำไมความเทพหายหมดเลย เทพฮะ เคลียร์ กะฮะ จำ จึ๊บจำ โอเคฮะ ผ่านอย่างง่ายดายนะ ง่ายๆเลยฮะ ง่ายๆง่ายมากนะง่ายมากนะง่ายๆง่ายๆง่ายมากนะ โอเคฮะด่านนี้ง่ายๆฮะ คลิกซ้ายขวานะคลิกขวานะ เพื่อการปล่อยอสุจิเข้าไปทำให้มันหายลื่นนะ เอ้ยยังลื่นเลยเนี่ย ยังลื่นเลยเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย เกมนี้ มันง่ายอ่ะ มัน ผมยังต้องใช้สมองง่ายมากอะเกมนี้ จะเฮ้ยไกลไกลไกล เกือบ ผม สามารถกะได้อะผมมันเทพอะ จำยิงไปซ้ำเลยอะโอเคฮะ ใช้ด่านแล้วนาทีแล้วจะผ่านได้นะ โอ้อะไรเนี่ย speed อ่ะ อ๋อวิ่งเร็ว เจาะ เชียร์ ขึ้นคือเห็นเอ็กซ์ลาเรทไหมฮะเรื่องเบนเทนนะ โอ้ตัวคนนี้ดูเบนเทนนะ รอนะ มาอย่างว่าแล้ว นี่น่าจะยากนะ โอเคนะง่ายๆอะ จำ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวตกเดี๋ยวตก ต่อไปตอนนี้เราเอ้ย ผมขอสักฮะ นะสักแบบนี้ โอเคนะจำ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 มืออาชีพแล้ว เกมแค่นี้ง่ายๆง่ายมาก จำจำจำเอา เบอร์ หมดหนุกเลยนะ เร็วดี โอเคนะ อ๋อด่านนี้มันยากนะฮะ ยากมากด่านเนี้ย ผมว่าด่านนี้ยากนะครับ ต้องใช้สมองการเล่นสูงอะ จึงต้องใช้สมองนะ ไม่ใช้ยังไม่ได้ ไม่ถึงไม่ถึง นะกับมืออาชีพนะผมฮะ ทางลับในแมปนี้รู้หมดนะ จิ้ม เอา จิ้มจุ่ม ผมมืออาชีพมาเกมนี้ ผ่าน10 กว่ารอบอะ พันกว่ารอบมาด่านนี้ ผมอวดตัวเองนั่นแหละฮะ จำ double jump double double โอ้ยเกือบ จำ จำ บอกแล้วต้องมีมืออาชีพนั่นแหละ ใช้ สมาธิสูงฮะ จำ สติมาปัญญาเกิด สติไม่เกิด อะไรเตลิดนะ <laughs> ทำไม่ได้ อ่ะไปต่อไอ้ นะผมต้องขึ้นทางนี้เพราะทางนี้ก็มีนะ เนี่ย ลื่นลื่น โอเค อีกไว ไอ้สัตว์ไม่จริงไม่ได้เดียว โอ้เมื่อ กี้อย่างพลิ้วไหวอ่ะมันไปดุดตรงนั้นอ่ะ มันไม่น่าสะดุดนะ จำ จำจำเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยะยะ โอ้ย ทำไมมันยากขนาดนี้เนี่ย มันยากมากเลยครับด่านนี้ เฮ้ยอย่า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 ตกโอเคนะ ผมบอกแล้วนะว่ามันยากนะ ต้องใช้ความสติปัญญาในการเล่นสูง ตาย วันนี้จะเสร็จไหมเนี่ย โอ้นะเอา น่าจะตายแต่เริ่มเนี่ย ข้าคือเทพเกม จิม นะ อ๋อด่านนี้ง่ายมากอะ ให้เราสักลายให้รถไฟนะถุยนะไม่ใช่นะให้เราวิ่งไปฝั่งโน้นนะ ถึงแค่นี้โอเคนะ รอนะ มันเร็วอยู่แล้ว เอ้ย ไม่ใช่เร็วแบบนี้ พ่นสีให้หน่อยนะ โอเค ครับ เฮ้ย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  หืมทำไมตอนนั้นผ่านได้ง่ายๆเลยวะ เออนี่ เฮ้ยแล้วเราก็ตายนะ เฮ้ย เกมนี้จะบ้าตายเกมนี้จริง พอวางพอปูพื้นนะ ว่าปูพื้นนะ เร็วดี นะ ไปกันเนี่ย แล้วก็จำผ่านนี้ไปนะ ไม่ใช่ดิปี มันต้องจำอะ สเก็ตจำไอ้สเก็ตดันไหมเหรอ ใช่ โอเคนะ ก็ง่ายนะ ใครว่ายากนะยากง่ายมาก เนี่ยผมชอบตรงนี้อ่ะมันพลิ้วไหวอ่ะ อันนี้ก็เป็นน้ำยาแรงโน้มถ่วงนะดูนะ โดนอะไร อ่ะครับเมื่อกี้ตันนะโทษนะ โอเคนะ เมื่อกี้ผมตันไป5 วินะโทษนะ จะ ง่ายมากเลย โอเคนะง่ายง่ายนะง่ายนะ โอเคนะวันนี้ผมคงจะเล่นไม่จบนะว่าต้องทำการบ้านต่อนะ ก็ใครอยากได้ลิงก์เกมก็ด้านล่างนะ โอเคนะ ใครอยากเล่นเกมนี้ก็ลิงก์เกมด้านล่างนะครับ เกมก็ อ่ะต่ำๆฮะ คอมเครื่องไหนก็เล่นได้ฮะ โอเคนะจบนะ ขอบคุณนะบ๊ายบายบ๊ายบาย